ฮ่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ได้เลย ตึบเลยได้การมวยรัสเซียเห็นไหมเป็นน้ำงามนะครับ ไอ้แกทั้งมวยเห็นปะพวกรัสเซียนี่ผมพูดจริงนะพวกนี้จะเร็วนะรวดเร็วการ footwork เขาดีเขาจะปั๊บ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 แต่พวกนี้จะหนีเร็วนะเข้าออกเขาเร็ว การเข้าออกถ้าเป็นไก่ก็ไก่ม้าล่อเปรียบเทียบ อย่างเองถ้าเป็นไก่ก็พวกไก่แบบ บื้อๆไก่แบบว่าเป็นไก่
ปากไว้บ่เว้ย
มันเป็นก้อยจริงๆนะแต่
ไก่ขี้กระตือเปล่า
อ่ะ
ขี้กระตืออะไก่
ขี้ไก่ขี้กระเตือ
แกงได้ไหมเนี่ย
การแก้ทางมวยนะครับ เพราะว่าเขาจะเร็วกว่าอยู่แล้วพวกนี้เขาจะเร็วการเข้าออกครับเพชรน้ำงามก็ต้องต่อยอย่างนี้นะครับนะ เพราะว่าเพชรน้ำงามเตะเนี่ยไม่ได้น้ำหนักอยู่แล้ว มันเตะขี้ก็ไม่แตก แต่ถ้าเตะขานี่ได้เน้นๆไปนิดนึงแต่ถ้าเตะลำตัวมึงเตะไม่หนักมึงเตะลำตัวมา เนี่ย มันเหมือนนุ่นนะเตะ มันไม่มีน้ำหนักแม่บอกเพชรน้ำงามแม่การเตะคนน่ะ
ใส่ลุยเอาไว้เบิ่ง
มึงลองเตะเบิ่ง ปึ๊บนี่มันซ้ำนี่มึงต้องเตะขาก่อนหลอกเตะขานี่พวกรัสเซียเนี่ยพวกรัสเซียมันจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นเรื่องนี้ มาเลยระยะประชิดนี่นี่อารมณ์ฮ่าพวกนี้ แน่นอนเลย อันนี้คือดอกหนึ่ง อันนี้คือดอกหนึ่งฮ่าใช่ไหมเนี่ย
คู่แม่นบ่นี่
กู สีใส่เด้อไอ้มันตึบเลยดอกแรก
คู่
อันนี้เอาแบบจริงๆจังนะครับการแก้ทางมวยเลย พวกรัสเซียเขาเร็วมากพวกนี้ปั๊บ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 เขาออกเร็ว
แล้วว่าเขาใกล้
แต่พวกนี้เห็นเลือดมาได้เด้ มีบวมหน่อยนึงหรือว่าเลือดพวกนี้เขาจะ
เลือดเขาเลือดเขา
กลัวเลย เลือดเขาดิ ยายมึงจะเห็นเลือดมึงได้ไง มึงก็ต้องบล็อกเลยนี่ระยะประชิดฟันมาเลยนี่โอ้ยเบาๆก็ได้ เก็บแขวอยู่หมู่บ้าน นี่มันต้องเป็นแบบนี้เขาต้องบอกเอาปึ๊บมาสิปึ๊บมาให้หมดละเอามันก็ตัวสูงเราเองหนึ่งปึ๊บมา โอ้สีหนา เราต้องยางที่ดีสุดเราต้องระยะเข้าไปชิดเลยยางรูๆเข้าไปใส่มันเลย
ยางเบื่อไปได้อพี่
บ่เบื่ออะไรมันก็มีกระแทกดีมันก็ต้องมีกระแทกใส่มัน มึงจะไปเล่นฝีมือนี่ไม่ได้หรอกเนี่ย ไม่เอา รู้ไหมมึงไม่ต้องฝีมือเลยยางบล็อกก็ดีบล็อกก็ดีบล็อกดีคำฟันอย่างเดียวเลยรู้ว่า
ครับผม
เพราะว่าศอกมันใช้ได้ แต่ถ้าหมัดมันไม่ได้ พวกหมัดตั๊กแตนนี่ไม่ได้ ว้าวไม่ได้ กันสิต่อยปุ๊บเขาต้องต่อยแม่นๆเอาแต่ต่อยไม่แรงหรอกแต่ต้องต่อยให้มันแบบ รอเขาต่อยแม่นๆหน่อยให้มันถือเอานะ ถ้าจะต่อยให้ใครหลับนี่ยากอยู่เพราะว่าหมัดไม่ค่อยหนัก แต่ถ้าศอกได้อยู่ศอก อาศัยศอกไปนี่เด้อ การที่จะสับศอกมึงจะสับศอกไกลๆไม่ได้มึงก็ต้องเขาระยะไปไกลเลยเอาหามาก่อนดอกแรก ฮ่า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ได้เลย ตึบเลยได้การ ดอกแรกก็ได้ดอกสองก็ได้เลยน็อกแน่นอน
ขอบคุณครับผม
อันนี้คือระยะเข้าไปชิดนะครับนะต้องบอกไว้เลย
แก่ทางห้วยแล้วระวังเลย
เข้าไปใกล้ระยะโป๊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 ะ ใส่มันเลยไข่ นี่ศอกอย่างเดียวไฟนี่ศอกเพื่อน
ครับผมขอบคุณครับเย้
เย่ หัวหน้าแตกแน่นอน
โสภาแน่นอน
ไปวันไง ฮะ
ทางบ้าน